ลูกค้าหลายท่านไว้ใจให้เราดูแลค่ะ เมื่อเข้าใจองศาของฝ่ามือ การนวดจะไม่ใช่แค่การสัมผัส แต่คือการปรับสมดุลการไหลเวียนให้กับผิวหน้า การนวดตามแนวกล้ามเนื้อจะช่วยให้กล้ามเนื้อที่หย่อนคล้อยกลับมาตึงตัว ลดแรงดึงของแรงโน้มถ่วง และที่สำคัญครูจ๋าไม่เคยหยุดพัฒนาเทคนิคใหม่ๆ ค่ะ ประโยชน์ของการนวดหน้ายกกระชับนะคะ ก็คือการกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตค่ะ ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดฝอยใต้ผิวหนัง ทำให้เซลล์ผิวได้รับออกซิเจนและสารอาหารมากขึ้น ช่วยกระตุ้นระบบน้ำเหลือง ลดอาการบวมน้ำ ใต้ตาคล้ำ หน้าบวม หรืออาการคั่งของของเหลวในระบบน้ำเหลือง เทคนิคองศาฝ่ามือของ VOWDA และแรงกดที่เหมาะสม จะช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อใบหน้าให้ตื่นตัว ลดความหย่อนคล้อยของผิว และช่วยปรับแนวกรอบหน้าให้ชัดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ นอกจากนี้นะคะ การกดจุดและการนวดในแนวกล้ามเนื้อ ช่วยในการคลายการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อใบหน้าได้ด้วยค่ะ เมื่อการไหลเวียนโลหิตและน้ำเหลืองดีขึ้นนะคะ จะเป็นการช่วยกระตุ้นกระบวนการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินในชั้นผิว ก็จะช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ ร่องแก้มและรอยเหี่ยวย่นให้ดูตื้นขึ้น ผิวแน่นกระชับมากขึ้นค่ะ นอกจากบริการนวดเพื่อเสริมความงามนะคะ ครูจ๋าก็มีสอนนวดหน้าด้วยค่ะ นักเรียนท่านใดนะคะที่อยากเรียนรู้เทคนิคการนวดหน้ายกกระชับแบบมืออาชีพ ก็สามารถที่จะทักมาสอบถามครูจ๋าได้เลยนะคะ คลาสของครูจ๋านะคะ จะเน้นคลาสเล็ก สอนเข้าใจง่าย และดูแลอย่างทั่วถึงค่ะ